สวัสดีครับนะครับ วันนี้เช้าวันที่ 18 กันยายนนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมาตัดใยกันนะครับ ส่วนวิธีของผมนะครับ วิธีผมนะครับ ผมจะเปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ เปิดทิ้งไว้ให้อากาศตัดก่อนนะครับ สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับทีนี้ครบแล้ว ใยมันยุบยังไม่หมดนะครับ ผมจะใช้น้ำตัดช่วยเองนะครับน้ำตัดช่วยนะครับ ตัดให้ใยมันยุบนะครับ ใช้น้ำตัด ให้ใยมันยุบให้หมดนะครับ พอใยยุบหมดแล้วนะครับ เราตัดให้ใยยุบหมดนะครับ เราเปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดระบายทิ้งไว้นะครับ เปิดระบายทิ้งไว้ ระบายความชื้นนะครับ ทิ้งไว้อีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ อีกสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นดอกเข็มนะนี่4 วันนะครับ4 วัน 4 วัน เห็ดเริ่มขึ้นนะครับ เห็ดเริ่มจับ ดอกนะครับ เห็ดเริ่มขึ้นนะครับ การตัดใยก็มี2วิธีนะครับ ตัดด้วยอากาศนะครับ ตัดด้วยอากาศนี้ก็ต้อง เปิดเลยนะครับ ผมเปิด นี้เลยนะครับ เปิดลงแบบนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้นะครับ ให้อากาศตัดนะครับ ให้ใยมันยุบนะครับ แต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ผมใช้น้ำตัดนะครับ ใช้น้ำตัดก็ได้นะครับ ใช้น้ำตัด เพราะแปรงผมจะดูแห้งหน่อยนะครับ ผมใช้น้ำตัดเลยนะครับ ถ้าแปรงยัง ชื้นอยู่ยังเปียกอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องตัดน้ำก็ได้นะครับ เปิดให้อากาศตัดอย่างเดียวนะครับ หลังจากฉีดน้ำแล้วนะครับ ผมจะเปิดทิ้งไว้ อีก1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว จะเป็นดอกเข็มเอานะครับ ถ้าชื้นกันไปนะครับ ถ้าแปรงชื้นกันไปเป็นดอกเข็มเอานะครับ แปลงนี้ผมใช้ก้อนเชื้อไป20ก้อนเชื้อนะครับ แปลงยาวประมาณ10 กว่าเมตรครับ12 เมตรนะครับ10 เมตร12 เมตรประมาณนี้นะครับ ใช้ไปก้อน20ก้อนเชื้อนะครับ ตามนี้นะครับ ลองทำดูนะครับ มือใหม่